โอเคครับกับสวัสดีทุกท่านครับผม อยู่กับผมเอกดัมซิ่งครับ เช่นเคยครับ วันนี้ก็ได้อาสามาขับรถไถให้ทีมงานป่าตุงนะ ตรงนี้ก็จะปรับ สี่สิบ เที่ยวครับ จนสุดนู่นแหละ ไม่รู้ว่าจะพอเปล่า ถ้าไม่พอก็เพิ่มครับ ไปดูในหน้าแล้วหน่อย เฮ้ย โอ้โห แม่ง เขาบอกให้มาโบกรถไม่มาโบกนะทุกคน มาดูมันนั่งจูจีกันอยู่นี่ นั่งจูจี เขาให้ไปโบกรถไม่โบกนะ
อีก
ครับ
อุตส่าห์มานั่งแอบเนี่ยจะมาจะใส่อีกอ่าสิบต้นแล้วครับสิบเอ็ดต้นแล้วครับสิบเอ็ดแล้ว
เขาให้มาโบกรถ ไม่ได้ให้มานั่งจีบกันอยู่ตรงนี้
เพราะว่าจิกถูกฉีกตัวให้เจ้าอยู่เลยเดี๋ย
ไปโบกรถ
เจ้าเบิ่ง
ไปโบกรถลงก็ไม่โบก
ได้สิบ เย้ได้สิบสองเที่ยวแล้วเจ้าเห็นบ่
เฮ้ย มือทำไมสั่นวะ
ฮะข่อยก็ฉีกตัวอยู่ข่อยก็บ่เลิกปฏิบัติหน้าที่ดอกเข้าใจเข้าใจบ่
โอ้มีความสุขเลยดีเนาะ
มีความสุขแล้วเนาะ
อืมสบายตัวเลย
ก็เกินเกินสองกล่องเลย
เป็นไร
ให้ขับรถไถก็ขับรถไถจม
เอาโอ้ยป่านเจ้าไม่เคยขับรถไถจุ่ม
เฮ้ย มือทำไมสั่นวะ
ธรรมดา
ฟันสั่นเขาบอก
ออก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 
ไป ตอนเที่ยงนี่เราไปนู่นกันดีกว่า
ไปไหนกินก๋วยเตี๋ยวร้านน้องมิ่งเนี่ย
เฮ้ย ไอ้ตรงนั้นเขาให้ส่องกอง ไอ้ส่องกองบ้านหลังนั้นเขาให้ดันยังไง <laughs> ดันฉะอยู่นั่น
เออ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้แกบอกให้เทตรงนู้นอ่ะผมก็โบกทีเลย
ไง
อืม
มือทำไมสั่นวะ
เอาไม่ได้แกวอุ้ยมือคือด่างว่ะอู้
เป็นระดับเท่าแก่น้ำโคกก็ต้องชื่อให้กิน
เอ้าข่อยก็รู้เดี๋ยวข่อยบ่มีเงิน
อีอีหลีบ่
อีหลีแหละเนาะ
เฒ่าแก่บ่มีเงินจากไหนอ่ะเนี่ย
อย่าว่าเท่าแก่
เอาโอ้โอ้
ได้กี่เที่ยวแล้วครับ
สิบสอง
สิบสอง
สิบเอ็ดเที่ยวเฮ็ดจังได้ก็ได้อ่ะ
ทำไมพอค่อยเสริมเอามันกะไม่ถูกหรอกสี่สิบ
สี่สิบ
หนัก
ใส่แว่นเก็บทรง
เก็บทรงไม้อยู่
อีด
แซมนี่ ถ้าน้องมิ่งมาหานี่มีความสูง ไม่ให้ทำอะไรก็ยอม นั่งอยู่ตรงนี้ก็ยอม
อ่ะ
ยอมเลยเนาะ
บ่นหาทุกวัน ฮะ
no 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 ไม่เชื่อไม่ เชื่อ
no no เอาจริงๆเนาะไม่เนาะ
อืม เมื่อวานนี้มีการจำคำพูดได้ไหมเมื่อวานเนี่ย
ฮะ
ว่าว่า
อืม
<laughs> ไม่อยาก
ว่าพูดว่าอะไร
ไม่อยากจะเผา
พูดหรอกเนาะ
หัวหัวอะไร
นี่แหละ
ลูกพี่บอกว่าจะเอาน้ำมันมาส่งหายเงียบกิ๊บเลยน้ำมันก็จะหมดแล้ว
ว่าพูดอะไร
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้พูดอะไรเลย
ขอช็อตหนึ่ง
เมื่อวานพูดอะไร
หอมแก้มกัน
เย้เจ้าดิ
ฮะ
เอาไป
เดี๋ยวเขาบอกอยากให้มาป่วนแซมวิ่งวันนี้เนี่ยมาทำงานด้วยมาป่วนด้วยเอา
จะมาปงมาป่วนอะไรเนี่ยไปทำงานไปไถนู่นเหลือสองกองนู่นไป
ให้มันนั่นก่อน
ไอ้มันอะไร
ให้มันสักสี่ห้ากองก่อนแล้วค่อยถ่าย แล้วค่อยดัน
เหมือนกู
เท่านี้ไหม
ฮะอะไรเท่านี้ไหม ความ
สี่เก้า
ควา
เหนื่อย
ม สามสิบแปด เห็นมันส่องฟ้าขวดโคกันเถอะเย้
เย้รู้มัน
ฮะ อย่าง มุ้ยเจ้าเรื่องอย่างกันเนี่ยโอ้ย
อ๋อหนูไม่เกี่ยว
นี่ครับวันนี้ผมไม่ได้คลิปเลยผมเพิ่งจะได้คลิปนี่แหละ อือหือแซม นาเกียรติ
อะไร อะไร
ดูคู่จิ้นครับ
อะไร
เมื่อวานแกบอกพูดอะไร เมื่อวานแกว่าอะไร
อะไรไม่ได้ว่าอะไรเลยนะพี่เนาะ
อืม
เมื่อวานเป็นอะไร
อืม
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรพูดเล่นกันเฉย
ไม่ได้มีอะไรเลย
พูดเล่นอะไร
อะไร ไม่ยังไม่พูดอะไรเลยเนาะ
พูดเล่นอะไร
พูดไปก็ไม่เชื่อหรอก
พูดเล่นอะไรพูดอะไรมา
เดี๋ยวเดี๋ยวถามจริงแซม รักไหม รักไหมรักเอาตอบ ไอ เอฟ ซี เขาดูเรื่องแซมแซมวิ่งจะตอบไม่ตอบเอา แต่ตั้งชื่อชื่อคลิปนี้ว่า แซมวิ่งมาจีบน้องมิ่งหน้างานนี่ เอาถามว่า รักน้องมิ่งบ่ เมื่อวานนี้คุยกับพี่เอกว่าอะไร
ไปดำดินไปไปดำดินนะ
เมื่อวานนี้คุยกับพี่เอกว่าอะไร
เอกไปเลย
ไอ้มันเขิน มันเขิน
ไอ้ดำดินฮะ ไม่ได้
มันบอกว่าเมื่อวานเนี้ยพี่เอกจะมาเล่าให้ฟัง
ไป
เชื่อพี่เอกเหรอพี่เอกเป็นคนโกหกไงเนี่ยเฮ้ดูดูดูแซมมันเขิน
เย้
โบกรถไม่โบกครับโทรหาโทรศัพท์โทรหาน้องมิ่งให้น้องมิ่งมาหานั่งฉีกตัวตรงนี้ผมโบกรถเทเอง
ผมก็แจกตั๋วอยู่ เนี่ย
ตอนเที่ยงไปกินข้าวไหน
อะไร
ตอนเที่ยงไปกินข้าวไหน
ไม่รู้อ่ะแล้วน้องไม่ปิดเลย
ลูกพี่ <laughs> ว่าน้ำมันมาส่งไง
น้ำมันเหลือหลายปะ
เหลือขีดเดียว
เดี๋ยวดูดเอากับขั้นนี้ก่อนก็ได้
ดีความ
เอ๊ะ
เนี่ย
โป๊ะประตูเนี่ย
ทุกคนว่า มันบอกไม่ได้เป็นอะไรกันให้แซมเดี๋ยวดูมันหยอก
เอาเข้าตัว
อ๋อยังพูดไม่เสร็จเลยเมื่อวานอ่ะที่คุยอะไรที่คุยกันอะไรอ่ะ
อะไร อะไรอยากรู้อะไรเนี่ย
อยากรู้สิ
<laughs> ทำไมต้องอยากรู้ด้วยวะ
ก็อยากรู้ไม่ได้นี้
คนผู้ใหญ่เขาคุยกัน
ก็ให้มันขาดข้องอย่างนี้แหละ
เอา
ผู้ใหญ่เขาคุยกัน วันนี้มาเผาแซมวิ่งนะครับนี่เนี่ย ฮะเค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 
เคเคเค
ความ แม่พี่เอกเอาคลิปที่เองที่เองไปขึ้นรถกระเสียเบียร์ไหมรถไมคโครไหม ลงแป๊บเดียวคนดูเก้าร้อยกว่านะใน TikTok อ่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ไม่ต้องกดแชร์ กด subscribe ต้อง อย่าตี
นี่ครับ คู่รักแห่งปีนี้ครับ เราคอยดูตอนต่อไปว่าจะเป็นยังไง
โสดค่ะ
คืนทำหน้าเศร้า
อะไร
ฮะ
นะ
ฮะ
ไปละ
น้อยใจ
ไม่ได้น้อยใจ
เวลาตัวเองไปซื้อข้าวหลามมานะ
โว้
เออ
ย
ใช่เลยค่ะ ใช่เลย ใช่เลยพอดีซื้อข้าวหลามนะเพราะไอ้หมาหมดทั้งร้านเขานะ
อืม
คืออะไร
มีร้อยตันก็เหมาหมดร้อยตัน
ยังไม่ได้ไปเลย
<laughs>
ตอนแรกเห็นไฟอยู่เลย
เอาวันนี้ไม่ได้ไปเรียนบ่ ฮะ มาแต่ใส่อีก
ไม่ได้ไปเรียนค่ะ
ก็ไม่ได้ไปเรียนกันเลยมาหาพี่แซม คิดถึงพี่แซมว่างั้น
ไปดันไปไปไปได้
ให้มันเด็กจะคลิปนอน
เดี๋ยว ข่อยเขินเลยเนี่ย
ฮะ พี่เอกมีคนดูยังไม่ถึงสิบคนเลย เพิ่งจะได้หกสิบเหรียญให้ได้จากงวดก่อนเนอะ
โอ้เสีย อะไร
อืมนี่ สกิดได้ไงฮะ
อะไรเนี่ย
เฮ้ยสกิดอะไร ฮะ สกิดอะไร
อะไร
นี่มีความหวังดีคิดไล่คิดเออพูดได้ไง ไปอยู่กรุงเทพมาโดน
เอ๊ะ
คลิปนี้เขาก็มาหยอกกันอยู่หน้างานนะครับ แซมนี่มีกำลังใจเขินหุ่มเว้ยยิ้มไม่หุบเลย
นอนไหนวะมึงนี่วะ
กำลังใจมีแต่ข้าวหลาม
ดูอะ
ก็ต้องเติมพลังด้วยข้าวหลาม
อะไรอะไรก็มีแต่ข้าวหลาม อะไรก็อะไรก็มีแต่ข้าวหลาม
เอ็งไปดูเนาะ
พี่เอกอะ
กลับมาสัมภาษณ์กันตรงนี้นะครับ
ฟังนะ
ไม่ฟัง
ฟัง ฟัง จะฟังไม่ฟัง
ไม่ฟัง
เออไม่ฟังก็ไม่พูด <laughs>
เดี๋ยวโอเคคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ